ไม่ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่เถียงหน้าอยู่หน้านะครับ นี่เลยครับ ทางออกมา เบิ่งจะพาเบิ่งอันนึงนะครับ พอดีเสียงสั้นแน่กับเมื่อยครับเมื่อย อัน ไอ้ ยังนะ ขวนดินครับผมเมื่อกี้ไปขวนดินมากครับ เมื่อยในทำการขวนดิน สร้างแหบๆเลยครับ วันนี้ผมจะพาไปเบิ่ง สิ่งพิเศษนะครับพิเศษสำหรับผมนะครับ นั่นก็คือ อยู่ประเทศไทยมีแก้วครับแก้วหน่อย แก้ว ครับเอาเหมือนคนย้วนครับคนย้วน นั่นเห็นป่ะ ยังไง
มันเป็นแก้ว
บ่ไม่แก้วเป็นหยังครับ
เวียดค่ะ
เป็นเวียดอ๋อเป็นเวียดเป็นเวียดเวียดยังไงยังไงบอกไทยสัตว์ บางว่าบาง อันสีขาวบ่เป็นช็อกนะครับผม มันคือหยังคุณนายครับ
ปูนขาวค่ะ
ปูนขาวทำมาจากอะไร
เปลือกหอยค่ะ
คือที่ว่าเขาเอาไปปรับ
ปรับดิน
แม้น ปรับดินสภาพดินที่ว่าใส่ในให้ บ่อปลาบ่อกุ้งบ่คุณ
แม่จ้า ปรับสภาพน้ำ
นี่นะครับ เรามองได้แต่ว่าเจ้าต้นที่ว่าเจ้าจะมาแก่งมันว่ามันเป็นตัวผู้ตัวกระเทยต้นนี้ยัง พาไปเบิ่งดู
พูดอยู่ไกล
ต้นนี้ยังไกลอยู่แม่นบ่ ไกลก็จะไปเบิ่งครับ
โอเคค่ะกลับไปทางเก่าก็ได้
กลับครับ มานะครับ ว่าจะพาไปเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวก็จะคือต้นนี้ยังครับ พาไปเบิ่ง ว่ามันเป็นตัวผู้จากกันแกล้งมันเป็นยังก็เป็นตัวเมีย
นี่มันมีลูก
ให้มีลูกออกลูกให้ลูกดกๆนะครับ ใบน้ำ
ไม่ใช่แบบ
ให้ผู้
มะละกอแต่ก่อนมันจะมี
สุดท้ายก็เสลยครับมะละกอครับ
มันเป็นตัวผู้
ว้ายแทนที่จะเสลยอันที่หลังนะเสลยก่อนซ้ำ เลยรู้เลยว่าต้นอะไร ผมนะครับคลองบน นะครับคลองใส่ไก่งามสะพานจำตะกี้แล้วน้ำท่วมสะพานหมดนี้นะครับ
อ่ะนี่
นะฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยว กี้นะท่วมสะพานนะครับ มันยังฝนตกใหม่ๆยังเขียวชอุ่มนะครับงามๆสวยๆ
ไปอยู่ทางพุ่นเจ้า
นะฮะ ปั๊บ
แต่ก่
นี่นะครับ
อนต้นนี้มันจะเป็นออกดอกมาจะเป็นตัวผู้นะคะเนี่ยมันจะมีช่ออยู่นี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือเด็ดออกหมดแล้ว เขา วิธีที่เขาบอกว่าวิธีที่จะทำให้มัน ตัวผู้สามารถ ให้มันเป็น ไอติดลูกได้ก็คือเอาไม้นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ไม้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ไผ่ค่ะ มา
เพื่อทำการยังครับเคลื่อนยังตอกยังครับตอกริมบ่
ตอกคล้ายๆเขาเอิ่นตอกริมบ่ค่ะ มาพาแล้วก็ปลายมันเฮ็ดให้มันแหลม
เริ่มตอก
แหลมแล้วก็เฮาก็ตอกเข้าไป เพื่อ
ตอกริมนะฮะ
บัดนี้เฮาก็เด็ดดอกทั้งหมดที่มีอยู่แล้วก็เพื่อที่สิให้มันออกมาใหม่เฮาก็สิ
เด็ดไอ้ดอกมันออก
รอไปประมาณ45มื้อเฮามาเบิ่งว่า ดอกรุ่นที่ออกมาใหม่นี่มันสิ ติดลูกตามที่ เขาเจ้าเว้าบ่ ว่า
เขาเจ้าว่าจังไดครับว่ามันจะติดบ่ครับ
บอกว่าต้นโตผู้สามารถติดลูกได้
สามารถเป็นตัวเมียได้สามารถไม่ลูกเลยนะครับ
จ้ะ รอเบิ่งนี่ดอกชุดใหม่ที่กำลังออกมานี่
มันจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวบ่ครับ
บ่ค่ะเดี๋ยว
มันจะเป็นช่อบ่ที่
เฮาสิ มันสิติดลูกบ่มันก็สิเป็น กำลังออกมาแล้วเพราะว่าอันเก่าเฮาเด็ดออกไปเบิดแล้ว
จ้ะ
รออีกจัก45มื้อเฮาจังมาติดตามผล
ทำไมต้อง45วันเหตุผลเพราะอะไรครับ
เอาดอกมันกำลังจะออกค่ะ
ทำไมต้องทิ้งระยะห่าง45มื้อ
เอาก็เพราะว่าดอกชุดเก่าเฮาเด็ดออกไปเบิดแล้วไง
อ๋อใช่มันต้องใส่ระยะเวลานะครับ45วันจะมีชุดที่2แม่นบ่
ชุดที่สองนี่ชุดใหม่คือชุดเก่าเฮาเด็ดออกเบิดแล้วนี่ชุดที่สอง
จ้ะ
กำลังที่มันเกิดใหม่น่ะมันจะสามารถ ติดลูกตามที่โบราณเพิ่นว่าบ่ ห้อยปูนขาวค่ะหน้าฝนมันอาจจะ เป็นเชื้อราเชื้อหยังเฮาก็เอาปูนขาวมาปรับ บ่ให้มันเป็นเชื้อราค่ะ
นี่บอกครับคือการแกล้งมันครับ
แกล้งมันย่านมันตายเขาบอกว่ามันย่านมันตายมันก็สิพยายามสืบพันธุ์มันต่อโดยการที่ว่ามันจะพยายามติดลูกค่ะบ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลบ่เด้อค่ะก็ต้องรอติดตามค่ะอีก
จ้า
EP หน้าค่ะ
เบิ่ง EP หน้านะครับเพิ่นบอก <laughs> EP นี่แค่เรียกก็แก๊กไปก่อนนะ เฮ็ดซะก่อนให้เบิ่งสวนเบิ่ง นี่ซะก่อนนะครับ บรรยากาศก็โอเคอยู่ครับเสียอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห
ไปย่างไปเบิ่ง
บ่ค่อยมีเวลานะครับบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ด
ต้นม่วง ต้น
มาทำมาหยังนะครับ
ถ้าฝุ่นติดกว่าหมูม่วงค่ะ
โอ้ยขอยมาจะจักนำ ไปเบิ่งนะครับ พันเตี้ยนะครับ อันนี้พันอะไรคุณแขกดำมั้ครับ
น่าจะ
แขกดำพันเตี้ยมันมั้ครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อนะครับ ที่เพิ่นเน้นๆก็คือมีบักฮวงบักเขียบนะครับเน้นๆเลย
บักเขียบตอนนี้เขาตอนนั้นเขาปลูกหนาแรงแบบบ่ฮู้ว่าจะรอดบ่
สะพานกะเฮ็ดแบบลวกๆนะครับตามจริงมันต้องไปปูสะพานต้องปูอย่างดีนะครับผมแต่ว่า บ่ค่อยมีเวลา <laughs> ได้ปูเลยเอาใหม่มาไกลๆเพราะระยางขามซะก่อนนะฮะ
บัก ขียบนี่กำลังเขียว แต่ก่อนนึกว่าจะตาย
มันเหลืองมันวะครับ
เหลืองมากแบบดินมันเป็นดินแห่เบิ่งค่ะเบิ่ง ดินเป็นดินแบบจังซี่เลยค่ะ
ดินลูกรังนะครับดินแกบดินแกบดินลูกรังดินขี้นี่แน่ดินแดงบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ
ดินลูก บัดนี้ ตอนที่เขาปลูกอ่ะมันจะปลูกตอนหน้าแล้งเนาะ ต้องคอยรดน้ำแบบ เหลืองเหลืองแล้วก็ที่สั่งมาต้นนิดเดียวต้นน้อยๆ
ทุลักทุเลมาก
ตอนนี้กำลังเขียวละ
บ้านนี้จะผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งมันรอดตายนะครับ
เหยียบโคตรเหยียบมันแต่ว่าหลายหลายรอบ
ต้นนี้ก็ ต้นดั้งเดิมแต่อันนี้ครับนี่ต้นเหยียบหักไปแล้วเทื่อนึง
หักไปสองเทือแล้ว
สองเทื่อหรอครับสองแต่รอด
แต่ก็รอดแล้วก็
แต่อีกต้นหนึ่งครับ
อันนี้เหยียบ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเป็นแคะไปเลยครับแคะแกนไปเลยแคะแกนแบบน้อยแห้ง
เหยียบแล้วเหยียบอีก
เหยียบประมาณ 3-4 ครั้งนะฮะเหยียบหักแล้วก็ตัดออกเหยียบหักแล้วก็4 ครั้งยังรอดครับแต่หมูจะใหญ่ซ้ำใดซ้ำใดคือซ้ำนี้เลยก็กลายเป็นวัชพืชเด้พอผมบ่เอานะ
ถอนหญ้า
บ่เอานะถอนออกแล้วเพราะมัน
ถอนหญ้าออกก่อน
บ่โตนะบ่เจริญโตบ่หญิงนะ
ถอนหญ้าก่อน
ถอนหญ้านะครับ ผมจะพาไปส้มสวนก่อนนะครับปล่อยคนนายเล่าเฮ็ดก็เฮ็ดเบียกของเราไปนะครับ โซ่ด่ากันเบิ่งเยอะไป สะพานกับเฮ็ดอันนี้สะพานชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว ชุบชุบชุบพูนของฝากขนาดเป็นเราตกแล้วกูเอ้ย มีต้นไม้หลายพันนะครับหลายอย่างนะหลายสิ่งหลายอย่าง ตามจริงหน้า3 ไร่บ่พอหรอกครับสำหรับปลูก อันต้นไม้หลายๆอย่างสำหรับความคิดของผมนะครับ ให้ย่างเขาในความรู้สึกของผมคืออยากได้แบบว่าย่างเราไม่สวนอยากกินย่างก็ได้กินหลดนะครับอยากกินหลด จะไม่เน้นขายเน้นให้ครัวเรือนกินนะครับ ก็เหลือซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ขายคือมันขายดีก็จะอาจจะเป็นธุรกิจก็ได้ครับอนาคตบ่แน่ แต่บ่เน้นในทางพุ่นนะครับ นั่นก็เป็นสวนใน ดอกหยังหรอฮะลืมซื้อมัน ดอกแค่นะครับสวนดอกแค่ กับกกม่วงกับโบกีกกแต่ว่าปลูกไกลกันเกิน แต่ไม่เป็นไรแต่งเอาให้มันบานข้างบนเอาบานด้านข้างเอา สร้างมากับปลากล้วยนะครับที่เฮ็ดไว้ เฮ็ดสวนไว้เฮ็ดไว้นะปลากล้วย เอาพามาชมสักหน่อยครับแวะหน่อยหนึง กล้วยกับหลายพันหลายอย่างนะ จากตะกี้ ภาพตะกี้ตอนที่ว่าท่านเป็นแบบต้นใหญ่สินะครับ ก็คือ ผมปลูกจากเบี้ยต้นน้อยๆน้อยแบบเป็นเบี้ยนอนะครับเป็นเบี้ยนอเอามานำมา ก็เป็นเบี้ยน้อยๆอย่างสี่นะ ก็น้อยกว่านี้อีก ก็จะต้นข้างๆน้อยๆนะครับเป็นเบี้ย เบี้ยเสร็จมานี่ก็เกิดเหตุการณ์ ที่ว่าผมรับบ่ได้นะครับ ก็คือผมเพี้ยนมาบักโดนเป็น 3-4 เดือนแมคโครครับตอนนั้นแมคโครมาหลอกข้องนะครับหลอกข้องขยายมันใหญ่กว่าเก่า คือแต่งเครื่องมาแต่งสโลปนะครับแต่งสโลปมันใหญ่กว่าเก่ากะ เอาแมคโครนะมันรูปดินของผมถิ่มไปเลยครับรูปกกอันนี้ผม แบบหายแถวนี้หาย ผมเลยซื้อน้ำยาเร่งรากซื้อหยังมันหยอดใส่เอ็มร้อยผสมใส่เนี่ยอันนั้นผสมใส่เนี่ยที่ว่าตามเขาบอกว่ามันฝืนมันรอดเฮ็ด โอ้หลายวิธีทางยังไงก็บ่รอดคือว่ามันบ่รอดคือว่ามันตายแหละครับผม สุดท้ายมันก็รอดครับผม สุดท้ายก็รอด รอดอ่ะดันมางามเลยไหมครับ งามเฉย นี่รอดนะครับ รอดมาต้นๆนะฮะ รอดพอเพิ่มหนึ่งเพิ่มสองสามสี่นอมาอีกนะ นี่นะทางในหอทางในเลย นี่ต้นสลิงปิงครับ เป็นว่าต้นมะยมนี่ไม่ใช่นะครับนี่คือสลิงปิงของแท้เลย นี่ครับ ต้นอะไรเอ่ย ต้นยางนาโอ้นี่ละยางนาครับต้นยางนะ ที่เป็นสีม่วงๆมีน้ำยางเหลืองกินทั้งแกนทั้งในมันครับกินใส่ทั้งในมันครับ อันนี้ก็สลิงปิงอีกนะ อ่ะพอการบ่เสียเวลาไปอีกสวนหนึ่งครับ บางอย่างหมองหนึ่งผมจะพาไปเบิ่ง อันนี้ก็ หัก บ่แม่นหักก็ เงามันตาย แต่มันออกทั้งขางนะครับนี่ มะนาวก็เฮ็ดมะนาวซ้ำนี่นะครับมะนาว ก็จะเป็นสวนมะนาวน้อยๆของผมนะครับ คือ ก็ถือว่า บ่อันใกล้เกินไปแล้วก็ บ่ชิดเกินไปบ่ห่างเกินไปนะครับ ถือว่าแบบ แต่งกิ่งเอา คันปล่อยธรรมชาติก็คือ มันจะบานไอ้งามันก็ ใหญ่เต็มกันเลยนะครับแต่ว่าต้องแต่งครับเพราะว่าเขาปลูกใกล้กันพื้นที่เขาหน่อย เรื่องคือพื้นที่ มีจำกัดมีแค่3 ไร่ 3 ไร่ร่วมหน้าแปลงพูดผมนะครับ บอกปันมันไกลเนาะ <laughs> พูดมันนะ แต่ว่ามันนี่ครับ สวนที่ ผมเฮ็ดเมื่อวานกับมื้อนี้นะ เฮ็ดมื้อละน้อย ส่วนหลายก็จะเป็นงานในบ้าน ไปส่งซาเล้งแน่ ส่ง ซื้อของให้เมียแน่ ซื้อของมาขายนะครับใน บ้านนะเป็นในร้านค้าน้อยๆนะครับ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะครับ <coughs> ไปบยองร้านเจ้าของนะครับ นี่เลยครับ สวนหกก็จะพยายามเฮ็ดให้มันบ่หกกว่านี้ครับ จะค่อยๆแต่งไปนะครับ ค่อยๆเฮ็ดได้มื้อละ3 ต้น 4 ต้นมื้อละ5 ต้น 10 ต้นก็ได้ แต่คันมีคนเฮ็ดซอยก็ดีเลยนะ ดีเลยดีเลย ระบบสปริงเกอร์ก็ท่านได้แล้วครับได้ แค่ 50% ในฝั่งนี้นะเฉพาะฝั่งนี้นะครับ 50% ก็มีแทงน้ำน้อยนะครับที่ เก็บขึ้นมานะ สร้างมานะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้ครับผม ถ้าไม่ว่านี่ก็อันนี้ก็ดอกกระเจี๊ยบครับ เก็บไว้ครับผมกระเจี๊ยบ ไว้ครับนี่ครับสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ โอ้มันนี่นะหัวแข้งข้างบริไปเลย นี่แม่บ้านเพิ่งค่อยๆเก็บนะ นี่ครับคล้องใส่ไก่ของเขา ฟึบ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  ผลนะอ่ะ
ว่าเป็นหยังคือบ่อยากตัด กูว่าเป็นหยังคือบ่อยากตัดเอาหญ้าไว้
อ่ะ ยาวไว้บ่ครับ
เป็นไว้เหงาไหม
โอเค มีเหตุผล
เกี่ยวเอา
ก็คือแบบ เอาหญ้า
เกี่ยว
เขาบ่จำเป็นต้องถางถิ่มนะครับบ่จำเป็นต้อง
ไปเผาไฟ
อันใส่ไฟเผาบ่จำเป็นต้องใส่จอบใส่เสียมขุดแบบเมดหากเบิดโคนนะครับจังสั่นแปลนอยู่ครับแต่ว่า มันบ่มีพื้นที่สีเขียวครับผมแล้วก็ มันก็บ่มีหญ้าให้แบบว่า เอามาให้ งัวนะครับบ่มีหญ้าให้งัวเพื่ออนาคตอาจจะอยากเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็บ่มีหญ้าให้มาให้ ต้นไม้ของเฮานะครับ ก็ จะปล่อยแบบนี้แต่ว่า รอบ ต้นไม้เขาก็ต้องเสียให้แปลนเลยครับ เพิ่นจงพื้นที่เพิ่นไว้เนี่ยนะครับนี่ พื้นที่เขาเนี่ย อันนี้ก็จังยังเจาะนะโอ้เต็มอยู่ กองนี่ละเกะละกายจังนั้นผมก็จะเก็บออกนะครับเพราะว่า
เอาไปเฮ็ดข้างบวบบ่
เอาไปฟื้นครับข้างผมบอกแค่บ่ได้บ่เฮ็ดครับผมข้างบัวออกมาแล้วมีแล้วจะเอายังไม่ข้างล่างเอาไปดังไฟเฮ็ดฟงเฮ็ดฟืนตัวเนาะ เนี่ย ธรรมชาตินะครับ หน้าตากางามงามครับ เอาแล้วก็ไปเบิ่งตากาเจ้าของดู ไปชมตากาเจ้าของดู เป็น คำสอนของเจ้าของครับ <laughs> บ่แม่นของเจ้าของนะครับตากาของเจ้าของนะครับอย่าเข้าใจแบบ เป็น มี อื่นในนะครับบ่เอาครับ แบบคิดลุกคิดลงคิดลึกนะครับลามกบ่เอานะครับนี่นะตากาของโอ้อ่อนซอง บ่ เดือนเดียวนะครับนี่ พ่อบ่พ่อเดือนบ่ เมื่อบ่ท่านพ่อ แต่บ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังคักหลายนะครับมีแต่น้ำ กับข้าว นะเขียวงามแน่นขนาด ดีขนาดดกขนาดนะ แต่ก็บ่ได้เขียวเสมอกันหรอกครับมี เป็นบันดอนเนี่ย อันนี้เนี่ยนะครับต้นสูงต้นเตี้ยเนี่ย โอ้แต่ทางผมนะ
ทางนี้น่าจะว่านปุ๋ยบ่ได้
งาม นะ
แสดงว่าบักแฮกว่านทางนั้นมั้ง
แฮกมาทางนี้ครับนี่ บ้านของเพิ่น
ได้วาน
บ้านคุณเขียวๆมีโนพอวางครับ มีโนพอเช็คนะฮะ ผมนี่แหละครับพอเพิ่น ผมเบิ่งครับ หม
ได้วานปุ๋ย
เป็นแปลน โอ้หวานบ่เปลืองแต่แล้วก้อนหมู ปุ๋ยหมดก้อนหมูนะครับ จักสูตรใดของเพิ่น หวานปุ๋ยบ่เปลืองแต่หมดก้อนหมู เนี่ยได้บ่ เชิบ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  เสียงเขียดห้องกบห้องนะครับ ก็แดงวะ เดี๋ยวหาวิธีแก้นะครับ ก็จะบ่เน้นท้ายต้านมองเขียวๆนะครับท้ายมันหมด ทั่วๆกันนะครับ หมายขั้นจะเอาต้านนาชากงามๆก็เอาไม่แต่มองนี่แหละครับสวยงามสวยงามเราไปทั่วทีบแล้ววันนี้ นี่ผมเป็นคนจริงจังครับจริงใจเลยครับมันจริงจังครับจริงใจคือแบะๆให้กันเบิ่งเลยครับเพื่อนๆนี่คือเบิ่งเอามองใดดอนก็ดอนมองใดแดงก็แดงเนี่ยท้ายเบิ่งความนี่ บ่ได้ว่าเอาตัวมุมงามๆของเจ้าของนะ นี่เลย นี่ก็ไป จะพยายามตัดนะครับ จะแบบเลี้ยวท่ามไปเรื่อยเลี้ยวเลี้ยวตลอดแบบคลิปเดียวจบไปเลยนะครับยาวๆไปเลย นี่ครับสวนผักน้อยๆของผม แต่ก็หกก็เก่านะ หกขนาดม้วนรกวะครับบุญเกลือ บุญพริกอะ ต้นน้อยๆก็ลูกดกครับ แต่ก็ไม่ บ่ถือว่าบ่ดกมากนะครับ นี่เห็ดนะ สันนิษฐานว่าเป็นน่าจะเป็นเห็ดตายเบื่อครับผม แต่ก็เกิดเห็ดก็ถือว่าดี เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ พี่ เกือบทุกกิ่งเกือบทุกงานะครับ ปวดเหียหักงาหักก็มีครับมองพื้นก็มี แต่หน่วยบ่หน่อยครับบ่แม่นพันหน่วยไง แต่ก็อยากได้พันไง มาเบิ่งสวนน้อยๆของผมครับ สวนเล็กๆน่ารักน่ารักชอบเอามุมของผมครับ จะเป็นแนวใด จะเป็นแนวใดเบิ่งแนวใดโอ้ เสียซากอารยธรรมไหมต้องขักตัว ชืบ ต้นสาบรส ต้นยังเนาะมันหักขาดไปแล้วครับเขาเจ้าส่งมาบดีท่านเฉลยว่าต้นยัง นี่มองเฉลยอยู่ทางหน้านี่ครับ ต้นยังครับท่านผู้ชม เบิ่งนะ อันนี้ ลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ ต้นยังเนาะท่านผู้ชม ต้นยังนะนี่สวนที่ผมมักที่สุด นี่แหละครับ น่าจะหัวแล้วต้นยังนะครับ เดี๋ยว ชึบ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  <coughs> ลืมบอกอีกสวนหนึ่งครับ สวนกล้วยป่ากล้วยนี่ปลูกไว้โดนแล้วครับสวนกล้วยป่ากล้วยในสวนกล้วยมีหยังนะฮะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เบิ่งนำกันเลย ผมก็นี่ ต้นตะขบนะครับ ตะกบตะกบบ้านเฮาแหละ นี่ครับ กองหญ้ากองหยังเนาะกองหยังเพิ่นเนาะ เบิ่งชมกันครับนี่คือกองหยัง แต่มีพืชแล้วก็มีต้นไม้นี่นะครับในกองหญ้านะครับ หนึ่งกอง กลางกองหญ้าก็มี สับปะรดบักนัดนะฮะ นี่ต้นที่หนึ่งอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับเห็นบ่กล้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่น่าจะเห็นนะครับจักหน่อย นี่ก็อีกกองหนึ่ง นี่กองหนึ่ง นี่กองหนึ่งแล้วก็นี่ สับปะรดต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นและต้นที่ห้าอยู่นี่ครับหาต้น หกต้นก็ต้นนี้ มีสับปะรดนะครับ หญ้าก็มี พามาเลยนี่อันนี้กองที่สอง นี่ก็กองที่สามครับ สามกองแล้วนี่ และกองสุดท้ายกองที่สี่ นี่ครับหญ้าเริ่มเน่าแล้วเริ่มได้การนะครับหญ้าเน่า สัญญาณของหญ้าเน่าก็โอเคนะเคลื่อนได้การนะ ครับ ผมท่านได้บอกว่า หญ้ากองตัวนี้มันคือหยังนะ เดี๋ยว จนมันเกิดผลครับจงมาเบิ่งนำกันว่ามันคือ หยังกันเนี่ยแท้นะครับ หยังกันแท้หยังเป็นหยังกันแน่นะทั้งในนะ ในสวนนี่ฮะสวน เล็กๆของผม ก็จะมีอีกกองหนึงครับพาเบิ่ง กองพิเศษ กองที่ห้า แต่อาจจะบ่นับเป็นกองก็ได้อีกอย่างหนึ่งฮะ ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันเบิ่งกัน ชึบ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  ไก่เนี่ยนะครับพี่น้อง ไก่เนี่ยไก่เนี่ย ต้นมะม่วง ตึ๊ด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  จะเอนี่กองที่ห้าแต่เป็นกองเล็ก กองเล็กๆเล็กๆแน่นๆเลย แน่นเลยนะฮะเล็กๆ อยู่ไก่จอมปลวกความ บางคนอาจจะหูนะครับว่าคือ ว่าผมปลูกหยังนะ